สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหมีนะครับ MBP ศูนย์รับสร้างบ้าน วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมไซต์งานก่อสร้างจริงนะครับ มาดูว่ามาตรฐานของ MBP เป็นยังไง เดี๋ยวขอแนะนำพี่เบียร์นะครับ ให้พี่เบียร์แนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมเบียร์จาก MBP ศูนย์รับสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ process ของงานก่อสร้างของหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นงานก่อฉาบนะครับ งานก่อก็จะ 100%แล้วครับ แล้วก็กำลังเริ่มฉาบเนี่ยได้ 40% ของภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูของมาตรฐานของ MBP เราครับ
ก่อนที่จะเริ่มงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่เราทำไหนพี่เบียร์เดี๋ยวพี่เบียร์ลองบอก FC หน่อยครับว่าเราเริ่มทำอะไรขั้นตอนแรก
ก็ขั้นตอนแรกนะครับของการก่ออิฐเนี่ยเราก็จะต้องเช็คแนวเขตของอาคารของโครงสร้างเนี่ยเราว่าเราได้ไหมจากเส้นนี้ครับเส้น off meter ที่เราหาไว้เส้นตัวนี้ก็คือจะขึ้นจากโครงสร้างนะครับจะมีที่พื้นก็คือ center line เส้น center line ของเสาแต่ละ grid line นะครับตัวนี้ก็จะขึ้นมาถึงงานกระเบื้องงานฉาบนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ kick off กับลูกค้านะครับก็คือผนังแต่ละแผงเนี่ยก็คือจะมีการ kick off กับลูกค้า ทุกครั้งก่อนที่จะดำเนินการก่อนะครับ
พอหลังจากที่เรา kick off กับลูกค้าเสร็จก็คือ confirm แบบแล้วเนาะ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เราจะต้อง kick off กับใครนะ
ต่อไปก็จะเป็น kick off กับช่างนะครับหรือทีมก่อสร้างของเราเพื่อให้เข้าใจทั้งมาตรฐานแบบแปลนนะครับระยะความสูงแนวดิ่งฉาบให้มันได้ตามมาตรฐานของเราครับครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชมมาตรฐานของ MBP นะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นการก่ออิฐมวลเบานะครับหลังจากก่ออิฐมวลเบาเนี่ยเราก็จะมีเสาเอ็นกับคานทับหลังนะครับซึ่งมาตรฐานของเสาเอ็นคานทับหลังของ standard เนี่ยก็อย่างน้อย10 เซนนะครับความหนากับความสูงความหนาก็จะเท่าอิฐนะครับความสูงตอนนี้ MBP ของเราก็คือใช้ที่ความสูงเนี่ย15 เซนนะครับตัวนี้ นะฮะ15 เซนทั้งเสาเอ็นและคานทับหลังนะครับ15 เซน ก็คือเกินกว่ามาตรฐานแล้วก็จะมีตะแกรงกรงไก่ปกติทั่วไปเนี่ยตะแกรงกรงไก่เนี่ยเขาจะติดตามมุมวงกบเป็นแนวทะแยงนะครับ20 เซนถึง40 เซนนะครับแต่ตัวเนี้ย MBP ของเราก็คือติดให้ทั้งแผงเลยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการแตกร้าวของผนังนะครับการ shrinkage ของผนังครับผม
การร่อนนะการร่อนของผนัง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีตีตามมุมตามขอบ
ครับเสริมให้อีกทีหนึ่งตามมาตรฐานของเรานะฮะ
ไปด้วย ใช่ใช่ครับ ไหนลองวัดให้ดูหน่อยครับว่า15เซนจริงไหม
ตัวเนี้ย นี่นะครับก็15 เซนครับ
โอ้นี่เกินแล้วนะ
เกิน ครับ16 เซนนะ นะฮะไอ้จะเป็นตีทั้งแผง จนฝ้าเพดานเลยครับตั้งแต่พื้นจนฝ้าเพดานตอนนี้ขั้นตอนการฉาบครับกำลังปั่นลงฟองนะครับปั่นลงฟองกันแล้วก็เก็บเม็ดทรายครับตรงบล็อกไฟนี่ก็เดี๋ยวจะกรีดให้ได้มาตรฐานนะครับพอฉาบเสร็จนะครับพอฉาบเสร็จเนี่ยเราก็จะพอครบ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมีทำการบ่มน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้ช่วยในการ คลายความร้อนของผนังนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการปั่นลงฟองนะครับปั่นลงฟองเพื่อให้ผิวเนี่ยมันเรียบเนียนนะครับส่วนผิวเรียบเนียนเนี่ยของเราก็จะเป็นงาน skim อีกรอบหนึ่งนะครับ skim ผิวทับหน้าเป็นงานฉาบบางครับก่อนลงสีตัวนี้เนี่ยของเราเนี่ยได้เข้าอบรมกับ SCG นะครับแล้วก็ของปูนตาเสือนะครับซึ่งช่างชุดนี้ก็จะเป็นทีมที่ผ่านการอบรมมาโดยเฉพาะครับผม
โดยทั่วไปการปั่นปูนก็จะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกันนะครับแต่หลักสำคัญที่เราจะต้องนึกถึงก็คือเหตุผลอย่างที่พี่เบียร์เล่าเมื่อสักครู่เสาเอ็นทับหลังเรา15 เซนเราตีกรงไก่เพิ่มเพื่อว่ามันจะได้ไม่ร่อนในอนาคตเพราะว่าปกติที่เราเจอปัญหาที่ผ่านมาเราก็เลยเอาปัญหาที่เจอครับ มาหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ทำเป็นมาตรฐานใหม่ของ MBP สังเกตในห้องว่าเราจะมีการตีเส้นตีอะไรเงี้ย
ตัวนี้คือห้องผนังที่ทำการฉาบเสร็จแล้วนะครับก็จะมี การตีเส้น off ของ finish พื้นไว้นะครับก็จะเมตรหนึ่งก็จะเผื่อเป็น finish ไว้ให้มันจบที่เมตรหนึ่งพอดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมวัดให้ดูนี่ก็คือปู finish เสร็จนะครับอันนี้เผื่อ finish ไว้3เซนครับ2-3 เซนก็จะปูปูนกาวแล้วก็กระเบื้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกไฟที่ทำการกรีดจบนะครับก็จะแบบนี้แล้วก็แปะบล็อกไฟเข้าไป ส่วนร่องตรงนี้นะครับก็คือจะแก้ปัญหาตรงรอยต่อไม่เรียบร้อยนะครับบางที่จะเห็นว่าจะเลื้อยนะฮะแบบเป็นการชักร่องธรรมดาแล้วก็พอเก็บงานสีงานอันนี้มันจะไม่เรียบร้อยแต่อันนี้เราจบที่ร่องเลยก็คือเรียบเนียนครับผม หลังจากฉาบเสร็จเราก็จะมีการตรวจมุมตรวจอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนการที่วิศวกรควบคุมหน้างานเขากำลังไล่ตรวจผนังฉาบนะครับ ก็จะมีผิวที่ได้ระดับได้มุมได้ฉากไหมนะครับวิธีเช็คก็นี่ครับสามเหลี่ยมง่ายๆเลยสามเหลี่ยมปาดปูน ของช่างนะครับก็จะทาบดูแล้วก็จะมีเลเซอร์ตรวจนะฮะ ก็จะเป็นทีมของน้องวิศวกรควบคุมหน้างานเขาจะตรวจไหนลองเช็คฉากเช็คอะไรให้ดูหน่อยครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเช็คฉากนะครับ เช็คฉาก มุมถ้าตัวไหนไม่ได้ก็จะทำการฉาบบางแก้ให้มันได้ฉากนะครับลองวัดขนาดหน้าต่างเช็คหน่อยครับก็60นะครับอันนี้เป็นบานกระทุ้งนะครับบานเปิดด้านข้างครับ ตัวนี้เมตร60นะครับก็คือขนาดของหน้าต่างตัวนี้ก็กว้าง60ความสูงอยู่ที่เมตร60นะครับ
อย่างแผงนี้คืออันนี้ก็คือเราเตรียมที่จะตีกรงไก่นะครับแล้วก็จับปุ่มเพื่อที่จะเตรียมฉาบนะครับ
ก็มาดูแผงที่เตรียมจะทำการจับปุ่มแล้วก็ตีตะแกรงกรงไก่เพื่อจะฉาบนะครับผิวก็จะยังไม่ได้ตีกรงไก่นะครับก็จะเดี๋ยวจะไล่เช็คระดับไล่เช็คผนังว่าล้มไหมเพื่อที่จะตีตะแกรงกรงไก่นะครับต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น ที่เห็นนี่ก็คือเป็นกรีดวางท่อร้อยสายไฟนะครับตัวนี้ก็จะกรีดก่อนกรีดวางท่อก่อนแล้วก็ต้องเก็บปูนก่อนอย่างน้อยๆ24 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ปูนมันเซตตัวก่อนที่จะทำการฉาบปูนนะครับ
เราก็ใช้มาตรฐานนะครับก็คือเป็นเสาเอ็นทับหลังเหมือนที่บอกแต่เสาเอ็นทับหลังเราจะใหญ่ซึ่งอย่างแผงนี้ครับนอกจากที่เราจะมีเสาเอ็นตรงบริเวณกรอบหน้าต่างแล้วก็วิ่งแนวทับหลังด้านบนหลังวงกบแล้วนะครับ เรายังมีเสริมเสาเอ็นตรงกลาง และถ้าสังเกตดูด้านบนเราก็จะใส่เป็นคานทับหลังให้ด้วยเพื่อความแข็งแรงในส่วนของผนังนะครับ
ซื้อที่อื่นไม่ทำส่วนมาก
ที่อื่นปกติตัวนี้เขาจะไม่ทำ
ใช่ไหม
ก็จะมีแค่คาดนี่แล้วก็
มุม
ข้างบนก็ไม่ได้ทำ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะทับไปเลยทับวงกบไปเลย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เตรียมไว้นะฮะอันนี้ช่างเขาเตรียมไว้ก็เนี่ยฮะตะแกรงกรงไก่อันนี้ไม่ได้โกหกนะคือเตรียมไว้เพื่อที่จะทำการติดทั้งหลังซึ่งปกติเนี่ยถ้าติดตามทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ประมาณ 1-2 ม้วนนะครับแต่นี่เราใช้10 กว่าม้วนนะฮะในบ้านหลังหนึ่งงานก่อผนังของห้องน้ำนะครับของเราก็จะเลือกใช้เป็นอิฐแดงช่วยในเรื่องของความชื้นที่จะผ่านอิฐมาข้างนอกนะครับก็คือจะช่วยในเรื่องความชื้นจากข้างในสู่ข้างนอกปกติบางที่บางตึกที่สูงๆครับบางที่เขาใช้อิฐมวลเบาหรือวัสดุที่มันกันความชื้นไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นสีพลองสีอะไรตรงข้างนอกครับ อันนี้ก็ช่วยได้ครับผมถ้ามองไปข้างบนนะครับก็จะเห็น ที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับก็จะเป็นแผ่นสะท้อนความร้อนนะครับจากหลังคาตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความร้อนใต้หลังคานะครับแล้วก็จะมีตามฝ้าเนี่ยของเราก็จะมีรูระบายอากาศให้นะครับคือจะช่วยระบายความร้อนได้อีกรอบนึงครับผม
ก็ในส่วนของโครงหลังคานะครับเราสังเกตดูนะครับมันจะมีสะพานรับจันทันอยู่ซึ่งในส่วนนี้คือวิศวกรเราก็คำนวณออกมาว่าถ้าเกิดจันทันเรามันยาวเกินเราก็จะมีเสริมเพื่อที่ไม่ให้มันตกท้องช้างเพื่อไม่ให้มันแอ่น เพราะถ้ามันแอ่นปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะเกิดรั่วซึมได้ในอนาคตนะครับ
เมื่อกี้คุยถึงเรื่องสะพานรับจันทันนะครับสะพานรับจันทันเนี่ยตัวเนี้ยปกติก็คือจะไม่มีการดีไซน์มานะครับก็ตัวนี้เป็นทางฝ่ายวิศวกรรมของเราก็ดีไซน์เพิ่มเพื่อให้เกิดแรงต้านของ deflection ของจันทันตัวนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการแอ่นของโครงหลังคาได้ครับ ตัวนี้ของเราจะเว้นผนังก่อกับโครงสร้างหลังคาโดยชัดเจนนะครับคือไม่ให้สัมผัสกัน ปกติเนี่ยถ้าทั่วไปที่ผ่านมาเนี่ยของเขาก็จะก่ออิฐชนกับโครงหลังคาเลยนะครับซึ่งโครงหลังคาเนี่ยในทางทฤษฎีของมันเนี่ยก็คือมันมีการแอ่นตัวของมันได้พอเวลาเราก่อฉาบชนเนี่ยพอโครงหลังคามันแอ่นตัวลงมาเนี่ยมันจะมากดผนังทำให้เกิดรอยร้าวได้เราจะเห็นโดยทั่วไปของบ้านเก่าๆนะครับจะมีรอยแคร็กรอยร้าวตามผนังรอบๆบ้านนะครับตัวนี้จะช่วยได้ครับก็คือตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงนะครับทำให้ช่วยลดปัญหาการแตกร้าวเนี่ยของผนังรอบๆบ้านได้นะครับในส่วนของโครงหลังคานะครับของหลังเนี่ยจะใช้เหล็กดำทาสีกันสนิมนะครับส่วนของ หลายๆหลังนะครับที่เราใช้กันก็จะมีทั้งเหล็กดำแล้วก็มีโครงถักสำเร็จรูปนะครับซึ่งโครงหลังคาของเหล็กชุดนี้นะครับของทั้งหลังเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กที่ผลิตในประเทศไทยนะครับซึ่งมีมอก.มาตรฐานรับประกันทุกเส้นนะครับผมในส่วนของเรื่องความหนาเนี่ยพวกอาเสหรือโครงสร้างหลักเนี่ยก็จะหนา 2.3 ตามรายการคำนวณของวิศวกรรมนะครับผมกระบวนการของ สีกันสนิมเนี่ยของเราใช้แบบวิธีชุบนะครับหรือแบบวิธีจุ่มรางตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหนาของสีกันสนิมปกติเนี่ยเหล็กกล่องหรือเหล็กตัว C เนี่ยมันจะมีจุดซ่อนเร้นที่เราทาไม่ถึงนะครับหรือพ่นไม่ถึงเนี่ยเราใช้แบบจุ่ม เนี่ยก็คือจุ่มทั้งรางจุ่มทั้งเส้นนะครับสีกันสนิมเนี่ยก็จะไหลผ่านเข้าในทุกซอกทุกมุมของเหล็กได้ครับ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราพามาดูมาตรฐานของงานก่อฉาบของ MBP เรานะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าเราเน้นนะครับในเรื่องของวัสดุและก็ทั้งการทำงานของทีมช่างนะครับ เราจะมีการใส่ใจตรวจสอบในรายละเอียดทุกๆ จุด ตรวจสอบตั้งแต่ก่อนหน้า แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ตรวจอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมีเส้น reference นะครับไว้ให้ผู้ตรวจสอบได้ แล้วก็ช่างก็สามารถใช้ตัวเดียวกันเนี่ยครับทำงานได้ คือเราก็เน้นนะครับในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเพื่อให้ลูกค้าได้บ้านที่ดีที่สุดพี่เบียร์ครับ
ครับ
ปกติแล้วแต่ละไซต์งานพี่เบียร์ไปไซต์ละกี่ครั้งกี่วันอะไรยังไงเดี๋ยวพี่เบียร์อธิบายให้
ครับในส่วนของผมนะครับก็เป็นผู้จัดการฝ่ายก่อสร้างนะครับก็จะลงไซต์งานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยอาทิตย์ละ3วันครับถ้าหน้างานไหนราบรื่นไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีวิศวกรที่เขาคุมหน้างานอยู่แล้วครับคือเขาก็จะเข้าทุกวันเพื่อมาช่วยตรวจสอบช่างเช็ควัสดุนะครับในการรันแผนต่างๆเพื่อให้ได้ตามเป้าและมาตรฐานของเราครับ
ถ้าใครนะครับที่อยากปรึกษาหรือสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการรับสร้างบ้าน MBP ศูนย์รับสร้างบ้านเราก็ ยินดีพร้อมที่จะให้คำปรึกษา ส่วนท่านใดนะครับที่ชอบคลิปของเราหรือ ความรู้ดีๆที่เรามีให้ก็กดหัวใจกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกับผมและพี่เบียร์ในไซต์งานหน้าต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ